ย่ำใจพ่อง หน้าก็พ่องกะ เออพัก พักพ่องกะ ใจนี่กันวันผูก ปัจจัยมันผมจะห้ามมันนะคะช่วยกันใช้นี้ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าครับ วันนี้พวกเรามีกิจกรรมในการ กรอกดินลงถุงเพาะปลูกนะฮะ เตรียม เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ พืชที่เราจะเตรียมในการปลูกฟื้นฟูป่าของหนองเล็งทรายนะฮะ แล้วก็จะมีการเตรียมไว้สำหรับ ปลูก ผักด้วยนะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราได้ทำการล้างเปลือกหอยเพื่อทำการเพาะไม้น้ำ เตรียมทำผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ขึ้นจำหน่ายนะฮะสำหรับเสาร์นี้นะฮะของผมได้นัดพวกแม่ๆมานะฮะประจำทุกวันเสาร์เสาร์นี้งานของเราคือการทำ กรอกดินลง ถุงเพาะนะฮะนี่ ตอนนี้พวกแม่ๆก็เริ่มทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วฮะเริ่มทำการกรอกดินลงถุงเพาะได้จำนวนหนึ่งแล้วนะฮะนี่ ก็เป็นงานจิตอาสานะฮะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าในการเข้ามาทำกิจกรรมที่นี่นะฮะ มีค่าจ้างหรือว่ามีงบประมาณอะไรหรือเปล่านะบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้พวกเรามาทำด้วยจิตอาสานะฮะแล้วก็ พวกแม่ๆเห็นว่าอยู่บ้านว่างๆกันนะฮะก็เลยมาช่วยเราด้วยนะต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกๆคนด้วยนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะซึ่งงานที่เราทำในวันนี้ก็จะเป็นงาน ช่วยแบ่งเบาให้กับ หน่วยงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายด้วยนะเพื่อเตรียมความพร้อมในการฟื้นฟูหนองเล็งทรายของเรานะฮะ และนี่ก็เป็นดินที่ กองไว้เตรียมในการเพาะปลูกแล้วก็ทำ ดินลง ถุงนะฮะ ขั้นตอนในการทำวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นขั้นตอนนะ ตอนนี้บรรดาแม่ๆก็นี่ฮะ ทำการเตรียมลง ถุงกันแล้วนะฮะ อันนี้ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการ อันนี้เป็นขั้นตอนของการ อย่างพ่อแม่ละอธิบายก็ของแม่เนี้ย เริ่มจากแม่แดงก่อน
ก้อนใหญ่คือเป็นก้อนน้อยเจ้า
แม่
เพื่อแล้วก็เอามาผสมถ้ามันเป็นเศษเล็กเศษน้อยก็เอามาผสมกับปุ๋ย แล้วก็ถึงจะเอาไปใส่ถุงได้เจ้า
นั่นคือคุณแม่จันแดงมีหน้าที่ตอนนี้ตุ๊บเอาเนาะ
รูปเจ้ารูปก้อนใหญ่ให้เป็นก้อนเล็ก
แล้วก็ ปลาเล็ก นี่
ก้อนเล็กก็เหมือนกัน
อันนี้คือเขาอาศัยคนตีมีกำลังแขนดีนะฮะ มองแบบค่อนๆเนี่ย
เขาก็เข้าข้อเดียว
เดียด
วันนี้บรรยากาศทำงานสนุกมากครับแม่ๆก็พูดคุยหยอกล้อกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับ
เดียดเด้อ เดียดปวดแขวน
มีบนกันไหม ฮะมีบนกันก็
ไม่บ่น
ไม่บนเลย
ไม่บน
เมื่อกี้หันบนว่าดินแข็งเฮีย
แม่น
ดินที่นี่นะมันเป็นดินเหนียวที่อยู่ในหนองนะฮะเป็นหน้าดินนะเพราะฉะนั้นดินมันจะมีความแข็งมากนะฮะมันไม่ใช่ดินร่วนนะแต่เราพยายามจะทำให้มัน
ก้อนเล็ก
ก็เล็กมากที่สุดแล้วก็มีการนี่ครับ อันนี้แผนกอย่างก็แม่
มันเป็นผิวผงแผนกใส่ถุง
ในใส่
ใส่แล้วดินนี่เขาผสมอย่างพ่องครับแม่
ค่ะ
แกบ
ผสมแก้
กากมะพร้าว
กับมะพร้าวมีปุ๋ยธรรมชาติเนี่ย
แก้วข้าวกับ
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก นี่ครับก็เราก็จะมีการผสม ใบไม้กาบมะพร้าวแล้วก็แกลบแล้วก็มีปุ๋ย ขี้กวาง
กวาง
เป็นมูลของกวางครับเป็นกวาง
เดี๋ยวเขาจะถามว่าขี้กวางมันเป็นอะไร
เป็นนี่กะ
ไม่อธิบายขี้กวางขี้กวางมันคือ
ขี้กวางที่ห้องขี้กวางนะมันเป็นขี้ที่แม่ว่าขี้ในขี้ก็ที่เขามาผสมขี้ไม่เดีย
เอ๊ะจะถามว่าขี้กวางเป็นอะไรเอ๋
ขี้ไม่เดียแหละ
ขี้ไม่เดียกะมาผสมเพาะ
ปุ๋ยชนิดนี้หายากครับเพราะว่าเป็นมูลของ ด้วงกวางนะครับที่บ้านจะมีการเพาะกวางด้วยนะฮะเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้มันถุงไง
แล้วก็เขาเพาะเป็นจำนวนเยอะมากแล้วก็มูลของมันนะฮะเราก็เก็บมาไว้เป็นปุ๋ยด้วยนะผสม
มัน
สารอาหารสำหรับพืช
มันน่าถ้าอีได้เนี่ย
ชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวครับ
ปุ๋ยธรรมชาติอะเนี่ย
อยู่นี่ถ้ามันเหลือแม่มาเปี้ยที่ว่าขี้ไม่เดียนั่นนะ
ครับ
กระสอบมันนี่ซื้อกระสอบไงจะแยกกัน
ครับนี่
300ก็ว่าขี้ร้อยใช่ไหม ถ้าขี้เปล่านี่ร้อยอีกอะ
ก็บรรดาแม่ๆก็ช่วยออกความคิดเห็นครับว่ามันจะมี
อันก็เจอมาขายแล้ว
วัตถุดิบอะไรที่จะมาผสมได้บ้างปุ๋ยชนิดไหนบ้างก็
บ้านพี่ดาวอย่าง มีหมด
คนละไม้คนละมือครับถ้าใคร
มันมีถุงน้อยกัน
เอามาบริจาคได้ก็
เริ่มโห่ถุงน้อย
ยกมานะเราก็จะได้
ที่เขามาพ่อแต่นี่เขาต้องใจ
ทำการ ผสมดิน ลงดินให้นะฮะ
ใจแย่นะ
นี่
เล็กถุงไงจะเนี่ย
อันนี้ลงได้หลายถุงแล้วเนาะเนี่ย นี่ครับจัดเรียงสวยงามครับ เตรียมความพร้อมนะฮะ อันนี้ก็ฝั่งนี้
หา
สำหรับดินนี้สังเกตว่าดินนี้จะร่วนหน่อยมันถึงทำไมถึงร่วนจะเอียบไหม ใครบอกได้ห้องไหมล่ะ
บุก
บุ๊บระยะใดต่อ
เอามาหล่อน
บุกให้มันร่วน
เอามาล่อนน
เอามาร่อน
เจ้า
ะ
ร่อนแล้วก็เอามาผสมกัน
นี่ก็
เป้า ขี้แกบ แล้วก็ดิน
ครับ
มาผสมกันให้มันเข้ากันแล้วก็เอาใส่ถุง
นี่ สองกองดินกองนี้กับกองเมื่อสักครู่นี้แตกต่างกันเล็กน้อยกองนี้จะเป็นดินที่ใช้การร่อนก่อนนะฮะส่วนเมื่อสักครู่นี้จะเป็นการผสมใบไม้เลย
ดินนี่เป็นที่สวยงาม
มันจะร่วนนิดนึงครับ
อันนี้มันเป็นใบไม้ตัว
สำหรับ หลังจากร่อนแล้วก็จะมีกากดินที่แข็งๆนี้ออกก่อนมันทุบยากมากนะฮะนี่เริ่มจากก้อนขนาดนี้เลยทีเดียวครับ ทุบให้เล็กแล้วก็ร่อน
แข็งด้วยเหนียวด้วย
<laughs> เหนียวด้วยแข็งด้วยนะฮะ นี่ฮะเรียงมาสวยงามเลยทีเดียวครับนี่และเครื่องร่อนเราอยู่นี่เองนะฮะนี่ <laughs> นี่เราใช้ซาเล้ง เป็นเครื่องร่อนเลยนะฮะนี่ เอาดินใส่ลงไปแล้วก็ร่อนออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านๆเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็จะมีการ ผสมมีกาบมะพร้าว แกลบ แล้วก็มีปุ๋ยขี้กวางนะฮะ นี่ฮะก็ ตอบคำถามแทนพวกแม่ๆด้วยนะเพราะว่าแม่ๆหลายๆคนก็ มาเล่าให้ฟังนะครับว่า
พูดไทยไม่เป็น
ครับ
พูดไทยไม่เป็น
พูดไทยมันเป็น <laughs> อู้เมียงก็ได้นะแม่
เอ็นโต๊ะเฮียปีแล้ว พูดไทยมันเป็นเสียดูเสียเอ็นโต๊ะเฮียปีแล้ว
เดี๋ยวเราทำความเข้าใจครับเผื่อคนดูคลิปด้วยเนาะแม่มีปัญหาอย่างก็ตีมานี่มีใครสงสัยจะได้ห้องก็ว่าเป็นว่าได้ห้องก็อ่ะ
สงสัยยัง
เปลี่ยนเป็นถามจะได้ห้องว่าเขามาเนี่ยอย่างกันนี่แหละนี่แหละ
มาว่าไปไหนเนี่ยไปเนี่ยหยัง
ครับ
แม่ก็ว่าไปแอน้องแอก็แม่
แม่ตอบชื่อไปเลยแม่ไปหาจ้าง
<laughs> แม่ไปรับจ้างนี่เนาะ
แม่จะว่าแม่ไปแอน้อง
ก็จบแล้วเหรอ
จบแล้วเนาะ
ก็ได้ต่อกันนะนะ
ครับ
เอาเสียงที่รถไหมฮะ มึงไปไหนอ่ะนะเปลี่ยนนั่งเนาะ
ครับ
กูไปหาจ้าง
<laughs> ตอบได้ตอบนักแหละ
ได้ตอบนะ
นี่ว่าไปแอวตลอดเลย
ครับ
เจ้าอินกับเอิญละ
จมตัวก็
นี่
ไปไหนไปแอว
ก็บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะพวกเรามาด้วยจิตอาสาเป็นอันดับแรกเลยทีเดียวครับส่วนค่าจ้างเราให้เป็นผักที่ปลูกนะฮะ
เก็บกินไฟกินมัน
ก็ จิตอาสามาเป็นอันดับแรกส่วนอื่นเรายังไม่หวังผลอะไรมากมายครับ และก็ที่จะหวังมากที่สุดเราบอกแม่ๆไปแล้วว่า ถ้าขายเปลือกหอยที่ผลิตจากการปลูกไม้น้ำได้เราจะมีส่วนแบ่งให้กับแม่ๆด้วยนะแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับประเด็นสำคัญของเราอยากจะมาช่วยงานหนองเล็งทรายให้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากจะใช้เป็น เงินหรือว่าสิ่งของเป็นมูลค่าที่จะทำให้เราได้มาทำที่นี่
ใจ
อันดับแรกเลยเรามาเพื่อช่วยกันพัฒนาหนองเล็งทรายของเราครับ
ต้อง
ครับ
นี่ทำความเข้าใจกับพวกแม่ๆแล้วแม่ๆก็พยายามจะอธิบายให้คนอื่นๆได้ฟัง
ครับ
จะเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เนาะแม่เนาะ
ครับ
อืม
ตอบยัง แม่นะทุกเนาะไปรับจ้าง <laughs> จบ
จบเกมแล้วนะ
แล้วก็
ต้องได้ต่อนะ
ครับ
เอาชวนมาเนี่ยอย่าง
ครับ
มีเวลาอีกนะ
แม่ก็อยู่
เอิ้นถามเอาไปไหนไปหาจ้างอีกกระจกบอกอ่ะ
มีเวลาว่างๆอยู่บ้านอยู่ได้ไหมเนาะ
แต่กะ แกเอว
นะ
ได้ขายให้ล้ม
<laughs> มาเพ่มาขายเห็ดล้มล่ะ
ถ้าดีจะไปเที่ยวเนี่ยในสวนน่ะ
อยู่ อยู่บ่ได้มันมีเปลี่ยนมาจะอีมีเปลี่ยน
คนเฒ่าเปิ่นก็เฮาอยู่เอี้ยก็อู้กันเอี้ยจะได้มันเป็นโรคซึมเศร้ากันนะ มีหยังก็มานี่กัน
อยู่อีมันมีเปลี่ยนเนี่ย
แล้วลูกจะห้ามหมา
อืม
ไปเลยหรือไปเอวไหนไปเลย
นี่
เดี๋ยวนี้อย่างเนี่ยไปเลย
ความสำคัญมันอยู่ที่ได้ขายเห็ดลมเนี่ยนะฮะ
เออน่ะ เขาแม่จะเจออยู่บ้านเลยนะ
<laughs> ใครไม่เข้าใจคำนี้ก็เมาส์มอยนั่นเองครับภาษากลางเขาเรียกมาเมาส์มอยกันนะแม่มาเมาส์มอยกัน
มาหมอยกะ
ก็
ว้าวกะ
<laughs> ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อยากจะ ชักชวนเชิญชวนนะฮะพวกแม่ๆใครที่ว่างๆอยู่ที่บ้านเหงาๆก็มาช่วยกันได้นะฮะ มา มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆทำสบายๆครับไม่ซีเรียสมีกำลัง เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นนะฮะ ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณพวกแม่ๆด้วยนะฮะวันนี้ เป็นกิจกรรมทุกวันเสาร์ ในอนาคตถ้าหากมีการทำถนนเสร็จแล้วก็ อะไรต่างๆเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วเราก็คงจะกลับมาเป็น ลำไทเก๊กกันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มี กิจกรรมไหนที่พอจะช่วยพัฒนาหนองเล็งทรายได้พวกเราก็จะพยายามรวมตัวกันแล้วก็ ช่วยทำแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตห้ามล่าด้วยนะเพราะว่าตอนนี้งานหนักมากครับนอกจากจะเป็น งานที่จะต้องช่วยควบคุมดูแลพื้นที่ในการพัฒนาขุด รอกหนองเล็งทรายเพื่อไม่ให้กระทบกับสภาพแวดล้อมมากแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ในการฟื้นฟูอีกนะฮะดินทั้งหมดที่เราได้บรรจุลงถุงก็ท่านหัวหน้าวราริศนะฮะก็จะมีเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆที่เตรียมไว้เพาะ หลังจากนั้นถ้าเกิดมีการเพาะเสร็จปุ๊บเมื่อขุดรอกหนองเล็งทรายเสร็จแล้วเราก็จะมีการ ระดมพลในการขึ้นปลูกแล้วก็ดูแลฟื้นฟูมันอีกนะเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมไม้ความร่วมมือจากพี่ๆน้องๆชาวอำเภอแม่ใจทุกๆท่านด้วยนะใครว่างๆก็แวะมาเยี่ยมชมก็ได้นะฮะหรือว่าอยากจะมาช่วยในเรื่องของการ เตรียมถุงเพาะปลูกก็ยินดีนะครับผมอุปกรณ์เรามีให้พร้อมครับจะเป็นถุงดินแล้วก็เป็น จอบเสียมแล้วก็พลั่ว ทางสำนักงานเตรียมไว้ให้พร้อมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ห่อข้าวมาทานกันด้วยนะฮะนี่พวกเรา พวกแม่ๆก็ห่อข้าวมาทานกันด้วยพูดคุยกันไปนะ บ่ายๆเล็กๆน้อยๆก็แยกย้ายกันกลับนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะสำหรับคลิปหน้าผมอาจจะต้องอัปเดตความคืบหน้าในการ จัดแข่งขันกีฬาวูดบอล G4 ฟุตบอลให้สมาชิกได้ทราบกันบ้างแล้วนะฮะหลังจากที่เราห่างหายไปนานสมาชิกหลายๆท่านก็สงสัยว่า G4 ฟุตบอลเนี่ยยังจะทำต่อไปหรือไม่นะฮะ ขอยืนยันว่าเรากำลังดำเนินการต่อและยังไม่ได้หยุดนะฮะในการพัฒนาหนองเล็งทราย ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำสนามฟุตบอล G-Folk ฟุตบอลของเราอย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง แต่จะมีรายละเอียดยังไงนั้นก็อย่าลืมคอยติดตามในคลิปหน้านะฮะสำหรับสมาชิก G-Folk ฟุตบอลแล้วก็สมาชิกที่ลงหุ้นถือหุ้น G-Folk ฟุตบอลกับเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะก็อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะว่าตัว กูแก่ไม่แอวเนาะ ว่าตัว
อันนี้ไปพับถุงจะไปนะ
มันคบกัน